ต่อไป นั่นคือการเปิดบท
ที่ได้สละเวลามาเป็นประธานในพิธีเปิด
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือเป็นคุณสมบัติพื้นฐาน
ต้องถอยหลังลูกเราขยับขวาขยับขวาไป เดี๋ยวรีบเดินหน้าเข้ามานั่นแหละครับ นิ่ง อะไรเวีย
หรือเพื่อนประสบเหตุอันใด
สองครั้ง1 2 3ครั้ง
1 2 3 4 5
ตบไม่เที่ย
1 2 3 4 5
ตบไม่ดีอะไร มันน่าหนาวจริง กติกาเกมนี้มีว่า
คนที่ไม่มีเชือกดูไว้ด้วยของเอว ไว้ กลางช่องเดียวเห็นไหม แล้วปลายเชือกสอดออกไป
วิธีการ save ของตัวเองก็คือขึ้นเดินเรียงไปเลย
หม่งโลกเว้ยหม่งโลก
ไปยืมครูมา
โอ้โหใกล้เกิน กูกรีดได้ไหมเนี่ย อาเฟ
ไปนั่งก่อน ถอยก้นเข้าไปอีก ถอยก้นเข้าไป อย่าขาไปข้างหน้านะอย่าขาขึ้นโอเค เอา มาจะปล่อยมือนะ
แล้วไม่ติดไอ้ดีวะ รถ
ถ้าจับเส้นสองมาไม่ร่วง
จะใช้เงื่อน
ทำเอง ดึงวนเสร็จแล้ว ดึงด้านนิ้วกดได้ พอตอนเองดึงอ่ะดึงย้อนออกไปเอานิ้วกดมันด้วยนะ
เนตรลีกองหนึ่งกองหกเดินทีละสองแถวไปหาพี่นุ้ย